อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี เป็นโบราณสถานเก่าแก่คู่เมืองเพชรบุรี ในสมัยรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2402 และได้พระราชทานนามว่า พระนครคีรี แต่ชาวบ้านนิยมเรียกว่า เขาวัง โบราณสถานที่สำคัญ มีวัดพระแก้วน้อย ภายในวัดมีพระอุโบสถ พระพุทธเสลเจดีย์ พระปรางแดง พระธาตุจอมเพชร สูงถึง 40 เมตร ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาท หอพิมานเพชรมเหศวร และวัดมหาสมณาราม หรือวัดเขาวัง สาธุ สาธุครับ